สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Q&A ลูกค้าถามมะตอยตอบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับมีคำถามจากทางบ้านนะครับผมถามมาว่าโปรตีนนะครับสามารถทานทดแทนมื้ออาหารได้ไหมนะครับจริงๆแล้วโปรตีนเนี่ยคือหนึ่งในสารอาหาร 5 หมู่นะครับที่ร่างกายเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครที่ต้องการจะกินโปรตีนนะครับแทนมื้ออาหารผมแนะนำว่าให้กินตอนเช้า หรือว่าให้กินตอนเย็นแทน เนื่องจากว่ามื้อกลางหรือว่ามื้อเที่ยงเนี่ยร่างกายจำเป็นจะต้องใช้พลังงานนะครับหรือว่าคาร์โบไฮเดรตร่วมด้วยนั่นเอง ผมแนะนำใครที่ไม่มีเวลาที่จะกินอาหารหลักทั่วไป ก็ทานเป็น2 1 ของดีมอนก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อป้องกันการขาดสารอาหารของร่างกายนั่นเองนะครับผมสำหรับใครนะครับที่มีคำถามก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลย หรือถาม direct ไปได้เลยนะครับที่หน้าเพจดีมอนนะครับโปรตีนเพื่อสุขภาพ หรือ Line @dmonwhey นะครับผมมีน้องแอดมินคอยตอบสำหรับวันนี้นะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ